เรือนนี้เป็นแปดเหลี่ยม St. Thomas นะฮะของอเมริกาครับตีเฉพาะชั่วโมงนะฮะแทรกขด หน้าใหญ่ๆเลยฮะ11 นิ้วครับเลขโรมัน สภาพสวยมากเนื้อไม้สวยกริบ ครับ ข้างหน้าจะเขียนนะฮะ St. Thomas USA ครับผม นี่เหมือนกับชื่อคนอะไรสักอย่าง and Son ครับผม ซิดนีย์เคมบริดจ์ ตีเฉพาะชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวลองดูตุ้มแกว่งกัน ครับกระจกล่างสกรีนเดิมสวย label ยังอยู่ฮะ label สวยสมบูรณ์เลย ครับ St. Thomas USA ครับ จะอยู่ ครับ แทรกขดนะฮะตีเฉพาะชั่วโมง ครับ11 ที เที่ยงนะฮะ ครับ12 ทีครับจกสกรีนนะฮะสวยหรู ครับข้างหลังนี่ก็เสียบเข้าไปก็ไม้ขัดอะไรยังอยู่นะฮะเดิมๆนี่ฮะ ครับสวยงามดูตัวเรือนฮะ สวย เนื้อไม้สวยงามฮะ